เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม แม่กลับมาแล้วนะครับในรอบหลายวันหลายเดือนเลยนะครับผมก็ ไม่ได้ทำคลิปลงมาประมาณสองเดือนได้นะครับจากคลิปล่าสุดที่ลงไปเนาะก็ หายไปนานมากเลยนะครับสองเดือนนี้ก็เกือบครึ่งซีซั่นแล้วนะ ใช่ก็เปิดมาเป็นซีซั่นที่หกเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ อะไรใหม่ๆมาเยอะมากผมแบบว่าเข้ามาผมหลังจากที่ผมลงคลิปไปผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับคือเอาง่ายๆคือไม่ได้เล่นเลยนั่นแหละแล้วก็ พอรู้ว่ามันอัปเดตก็เลยอัปเดตแล้วก็กลับมาเล่นกลับมาทำพอดี ในจังหวะที่ผมได้ซื้อ อ่ามือถือใหม่นะครับผมที่จริงก็ก็ไม่ใช่มือถือหรอกมันเป็น iPad นะทุกคน ผมถอย iPad มาใหม่แล้วพอดีก็สเปคน่าจะแรงขึ้นน่าจะเล่นได้ดีขึ้นเวลาบวกเวลาไฟน่าจะไม่หน่วงเหมือนโทรศัพท์เครื่องก่อนแล้วนะครับแต่ก็ เครื่องเก่าก็ยังเล่นอยู่นะเป็นอีกรหัสหนึ่งเนาะเป็นรหัสอ่าลุงมอยนะครับเครื่องนี้ก็เป็นรหัสหลักนะเป็น iPad นะครับทุกคนอ่า ก็เปลี่ยนมาซีซั่นหก ยู ไอ ใหม่ก็เยอะมากเลยนะก็ หน้าตาเขาเปลี่ยนไปเยอะนะครับภาพพื้นหลังแล้วก็ พวกหน้าตา ยู ไอ อะไรใหม่ๆเยอะแยะนะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า มันมันงงๆนิดนึงนะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่ามันยังไงบ้างเนาะ อ่าโอเค ซึ่งมันมีอัปเดตเข้ามาเยอะมากนะครับในซีซั่นที่หกนะทุกคน ก็เดี๋ยว <coughs> อ่ะไม่มีเสียงก็เดี๋ยว วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดอ่าปฏิบัติการ Blackout นะครับผมก็คือโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองนะเป็นโหมด พี วี อี เนาะ ก็มีเนื้อเรื่อง เข้ามา ก็ <coughs> หลายๆคนก็น่าจะดูในช่องที่แบบอ่าหลายๆช่องแล้วเนาะ ก็ผมมาทำช้าสุดนะเพราะว่า เพิ่งได้มีเวลามาทำนะทุกคนเออ โอเค จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมจะพยายามจะไม่ค่อยพูดนะทุกคนเพราะว่า อ่ายังไงล่ะ ให้แบบทุกคนเสพภาพนะครับผมอ่าทุกคนเสพภาพเอาละกันนะเดี๋ยว ขอปรับภาพสุดๆไปเลยนะครับผมอ่าแต่อาจจะเครื่องร้อนไม่รู้ว่าเครื่องร้อนมันอาจจะหน่วงหรือเปล่าแต่ว่า อันแหละทุกคนเอาสุดๆไปเลยนะครับทุกคน อ่าเอา Ultra เอช ดี เอ้ยเดี๋ยว เอช ดี อาร์ เอช ดี <coughs> ขออภัยจริงไม่ค่อยสบายนะ ก็ เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ แต่ว่า เก้าสิบ เฟรม หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่สามารถเปิดได้นะ สามารถเปิดได้แค่ หกสิบ นะครับทุกคน ไป โอเค ภาพแบบชัดๆไปเลยนะทุกคน มาโหมดเนื้อเรื่องนะทุกคน อ่ะ ไปดูกันเลยนะครับผม เอาเป็น เอาระดับปกติหรือยากดี เอาเป็น เอายากไปเลยนะ แต่ว่าผมฝึกเล่น iPad ยังไม่ได้ช่ำได้ชองขนาดนั้น เพราะว่ายังไม่ได้เล่นที่แบบว่าให้มันชินมือ เพราะว่าปกติเราเล่นเฉพาะแบบว่าโทรศัพท์มือถือจอเล็กๆอะไรประมาณนี้ทุกคนก็เลยไม่ค่อยชินเท่าไหร่ พอมาเจอจอใหญ่มันกดยากนะทุกคน แล้วก็หน้าจอมันใหญ่แล้วนิ้วผมมันเล็กด้วยนะครับผม ก็กดไม่ทั่วถึงหน้าจอก็อาจจะแบบมีรวนมีอะไรบ้างนะทุกคนไป
Forward deployment of anti-aircraft missiles at the armory.
A large cargo plane flying over central Kamona has strongly opposed to U S global weapons exports.
And the Department of Homeland Security released a statement denouncing the
Lightbringer, this is Alpha. On site. Over.
Lightbringer received. Location confirmed. Proceed to position one. Over. Lightbringer to Bravo. Update position. Over.
This is Bravo. Small hitch. Already in position. Over.
All units, mission brief as follows. Destroy perimeter A eight and located additional systems. Stop Renoir at all costs and protect the humanitarian aid.
Alpha received. Over. Bravo received. Out.
งานภาพคือสวยมากนะทุกคน อัลฟาสองเคลียร์ น่าจะปฏิบัติการที่แบบว่ามาหยุดเรนัวเพื่อไม่ให้ยิงขีปนาวุธนะมั้ง เรียบร้อยครับ ทำลายหลักฐานครับ ฆ่าแล้วต้องทำลายนะ
Ready to move in. Hawks on standby.
Hawk one, copy that. Over.
โอเคมาครับ Motion ภาพสวยมากทุกคนเตะบรรยากาศยับยับนะทุกคน โอ้
Lightbringer here.
คลังแสงก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ
Over.
Push the lights. Stay low.
ผมว่าผมชอบบรรยากาศที่มันมีฝนตกแบบนี้นะ ทุกแมปเลย
Follow me.
ขอแค่เป็นแบบฝนตกอะไรเงี้ยก็แบบมันน่าเล่นนะโอเคมีบอทข้างหน้านะทุกคน
Not bad. Been training lately. Entering the tunnel. Proceeding as planned.
ไปก่อนเลยจ้า
Lightbringer here. Strike team to waypoint one. Time to make your delivery.
เราเดิน
All team, orbit and stand by. Over.
ขอน้ำหน่อยเผื่อหิว
Stay alert. Might be more.
ไปเลยพี่ ผมตามพี่อยู่ครับ เดี๋ยวขอกินแก้ปวดแป๊บนึงครับ มาดูนะครับว่ามันจะยากหรือเปล่านะ โอเค ตรงนี้มีกล่องยาเดี๋ยวขอค้นแป๊บนึงฮะขอใช้ยาแป๊บนึงฮะ ตรงไหนค้นได้เราก็พยายามค้นนะกล่องยา เอ้าโอ้โหแสบตาชิบ
Lightbringer to all team. Sit rep.
Bravo here. Intel was wrong. We hit heavy resistance, but it's manageable. We'll need a minute. Next time, if your people can't handle it, let somebody more competent take charge.
เฮ้ยอย่านะอย่านะยิงดิเพื่อนโอ้เพื่อนจะให้ผมจัดหมดเลย เดี๋ยวข้างบนตัวท้ายครับ โอเค ตรงนี้มันให้สืบสวนอะไรเนี่ย ผมพยายามจะเล่นแล้วก็ไม่ค่อยพูดนะครับ ให้ทุกคนเสพบรรยากาศนะครับทุกคน เดี๋ยวมีอะไรนะอ๋อมีหลอดแดงครับ แล้วก็ให้มาติดตั้งระเบิดตรงนี้ ตรงไหนที่มันยิงไฟได้ก็จะยิงนะครับทุกคน
Over.
โอเค ติดตั้ง
Bravo to Lightbringer. Same. Over.
Lightbringer to Bravo. Continue
ไม่ใช่นอนครับใช้กระสุน
delivery. Proceed to radar station and prepare to make your repairs.
Where did they find those guys in Bravo team?
ตรงไหนมีกล่องยาผมเอาหมด
Keep your distance if you can.
ฮะ
We are good people. Not that we are either.
เดี๋ยวเราว่าถ้าระยะไกลเราเอา เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ยิงแล้วกันนะทุกคน โอ้ยเสียว ไปครับ ภาพสวยมากทุกคน โอ้โห เล layer อะไรพวกนี้
Bravo. We're on alarm and radio. We'll rendezvous shortly. Over.
เดี๋ยวเอาปืนนี้ยิงแล้วกันนะทุกคน เย็นใจเย็น
What's the status?
เข้าไปครับ เฮ้ยเพื่อนเรามาไวจัง โอเคเข้า cutscene ครับ ทำอะไรอ่ะ
Alpha in position. Starting our response. Over.
Lightbringer here. Received. Bravo arriving shortly. Over.
โอ้บรรยากาศฝนตกแม่งดีมาก โอเคครับบาโวมาเสริมนะครับหน่วยบาโวมาเสริมแล้วฮะ อันนี้น่าจะขโมยอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือว่าตัดไฟ
Two, one. Operation underway.
อ๋อตัดไฟครับทุกคนไม่ให้ส่งสัญญาณเรียกกันได้หรือเปล่า เรียบร้อยครับทำลายปืนอะไรอ่ะ
Get in position. Watch the north side.
เตรียมตัวรับตีนครับ
Cover the west side. They're
ขอฉีดก่อนขอฉีดก่อนแป๊บนึง มา โอ้ยเอาลูกบดลูกบด ใช้กระสุนให้ประหยัดที่สุดนะทุกคน ใจเย็นดิพี่ เฮ้ยมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ย ผมต้องวิ่งหน้าวิ่งหลังด้วย
Aqua en route. Hang tight. We're swooping in.
ใจเย็นใจเย็น หลบหลังบังเกอร์ไปครับ
Aqua on approach. Looking for your target. Over.
This thing is broken. I need a flare.
โอเคครับเข้าจุด
Hawk
ทำการเรียกพวกหรือเปล่าตะโกนตรงนี้ขอส่งสัญญาณเรียกพวกครับ
R Z confirmed.
ยืนยันตำแหน่งโอ้มาเร็วโอ้โหปีศาจมาเป็นหน้าเลย
Hawk one in position. Flanks cleared. Eggs in the basket.
Lighting here. Roger that. Assault team on suppression.
โอเคทุกคน
Waypoint three. Over.
Nice shooting. Mission ain't over yet.
โอ้โห
Let's keep moving. Grab those supplies.
หักหลายท่อนเลย <laughs> สามท่อนเลย
This guy's interesting.
โอเคมีของให้เล่นนะทุกคน airdrop นะ ไหนดูดิมีอะไรบ้าง โอ้ย ตรงนี้เป็นเสื้อเกราะนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย อุ้ย แม็กใหม่ โอ้สวยเลยอย่างงี้ มียาน้ำ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอผ่าตัดตัวเองก่อนนะแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคครับ ไปกันต่อ ใช้ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ ไปยิงได้ไหมนะ ไม่ได้ฮะ ตามอัลฟาสองไปครับทุกคน
They spotted us. Stay quiet. Weapons hot.
เตรียมอาวุธครับ พี่
How many did they leave behind? Take them out or ignore them. Your call.
อะไรอะเพื่อนไม่ยิงละหักอีกอันเลย โอ้โห อัลฟาสองปืนมึงแรงจริงปะเนี่ย
Launchers for this month. They're giving up just like that.
อัลฟาสองกระสุนเด็กเล่นปะเนี่ย กระสุนยิงกับเด็กน้อยปะเนี่ย ทำไมมันยิงไม่ตายวะเพื่อนน่าจะมันมืดอะผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ฮะไปไหนแล้วอะพี่ ไปทางไหนวะเนี่ย โอเคทำลายไฟครับ มีหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า โอเคทำการเข้ามาในตัวคลังแสงแล้วนะทุกคน ไป
Alpha to Lightbringer.
กล่องยา
Moving to control room. Over. Should be on the second floor.
อะไรเสียงแจ้งเตือนเหรอ
Copy. We don't know what's in there, Alpha.
อุ้ยเกาะ ห้าเฮีย
Be careful.
ใส่เลย
Over.
ใส่เลยฮะเกาะห้าฮะ อันนี้อะไรอ่ะ ขอค้นแป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ย เอ อี เค ใช้ เอ อี เค แล้วกันนะ มา เออ ทุกคนครับ ผมเล่นมาโคตรนานตาย เฮีย โอเคเดี๋ยว ตัดไปตอนที่ผมถึงจุดเดิมแล้วกันนะทุกคน
Moving to control room.
โอเคครับ มาผมไม่สนของละ
Copy. We don't know what's in there, Alpha. Be careful. Over.
โหมืดมองไม่เห็นเลยวะ ตัวโล่ยิงยากชิป แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมแดงว่ะ ขอพันยาแป๊บนะ มาครับ แขนเอาไว้แบบนี้นะครับยังไม่ ซ่อมเนาะ เฮ้ย ไปอีกแขนหนึ่งแล้ว ไปเลยอันป้าพวก เอ้ย ยังไม่ยิง ยังไม่ยิงตอนนี้ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง รีเซ็ตก่อน เดี๋ยวเอ้ยช่วยยิงหน่อย ไปต่อครับ
Find the terminal. You get the data. I'll cover the outside.
โอเค ผมรีบทำเลยแล้วกันนะทุกคนไม่ไหวอยู่ <laughs> ไม่โคตรโหดเลยบอท
Alpha, Bravo coming in. Repeat, friendlies coming in.
โอเคครับ แผ่นซีดีเหรอ อันนี้อะไรอะ
Are we done yet? We need to go.
บาโว เสร็จหรือยังเราต้องไปกันแล้ว
You almost missed the party.
คุณเกือบพลาดปาร์ตี้นะเนี่ย
Relax.
ใจเย็นนะเราควรเป็นมืออาชีพสิ
Librarian here. Welders returning to bunker.
โอเคครับ
Extracting immediately.
เอ้ยทำไมตาเป็นอย่างนั้นวะน่ะบาโว
Two mics.
บาโวตานายไหวหรือเปล่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอ reset ตัวให้หมดก่อนนะทุกคน ค่อยไปเนาะ ผมลืมดูเวลาว่ะทุกคนต้องไปแล้ว <laughs> ต้องไปแล้ว ลืมดูเวลา ไปเลยเหลือแค่หนึ่งนาที นึกว่ามันไม่จับเวลา ผมจะ reset ให้มันหมดซะหน่อย ไม่ทันแล้วทุกคน ไปทางไหนฮะ ทางนี้เหรอ เพื่อนตามมาปะเนี่ย
Hawk team lifting one mic.
โอเค ออกด้านหลังนะทุกคน เฮ้ย ไม่สนแล้วไปแล้วจู โอเค ยิงผ่านรูไปเลยครับ
Ready for extract.
Heading to location, prepare for extract. Follow Big Red.
โอเค เปิดประตูออกไปเลยครับ
Leave in airspace. Wolf two, loaded and ready to extract.
โอ้โห นัวกันมากข้างนอก ข้างนอกโคตรนัว
Confirmed for extract.
Hawk four, ready to extract.
เฮ้ย เอาเอาเอาเฮ้ย ไอ้บาโว
Don't blame me. Business is business.
เอาบาโว
Good.
เอาไอ้ห่านี่ มันหักหลังเราเหรอเนี่ย เอ้า
It wasn't meant to end like this.
ไม่น่าจบลงแบบนี้เลยนะเสียดายต้องพลาดช่วง เวลา
Shame you missed Renoir's big moment.
อะไรเนี่ย
It was a pleasure.
ที่ผ่านมาสนุกมากพบกัน ใหม่
Until next time.
เรียบร้อยครับ โดนหักหลังครับจากบาโวทุกคน เรียบร้อยจะมาหยุดขีปนาวุธสุดท้ายน่าจะโดน น่าจะยิงเหมือนเดิมเรียบร้อยครับยิงไปแล้ว เรียบร้อยครับโมดูยิงไปแล้วครับ คือภารกิจคร่าวๆนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าเรามาหยุดเรนวยไม่ให้ไม่ให้ยิงโมดูนะครับหรือขีปนาวุธแต่สุดท้ายก็โดนหักหลังแล้วก็ยิงไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เล่นมาตั้งนานโดนหักหลัง ลึกค้นสุดไม่ได้ทุกซอกทุกมุมไม่ได้ข้อมูลที่ผิดพลาดไม่ได้ ม้วนเดียวจบไม่ได้เพราะว่าเราตายไปรอบนึงนะทุกคนล่าล่าโหดก็ไม่ได้ โอ้โห จบไปแล้วทุกคน เล่น อ๋อมีรางวัลให้รับด้วยนะทุกคน อู้ได้เหรียญมานะ ม้วนเดียวจบ ไม่ได้ล่าโหดก็ไม่ได้ แต่พวกนี้ได้เว้ย เฮ้ยกิจกรรมแจกตังค์วะเนี่ย โอเคได้ป้ายมาใหม่ สรุปรายละเอียด โอเคครับเป็นยังไงบ้างกับโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมผมอาจจะเล่นเด๋อๆดาๆนะครับนิดนึงเนาะเพราะว่ามันยังไม่ถนัดกับ iPad ใหม่นะเพราะว่าหน้าจอมันค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะทุกคนแล้วก็ ผมว่ามันมันนะมันมีโหมดเนื้อเรื่องแบบนี้ให้ดูนะทุกคนแบบให้เล่นไปด้วยแล้วก็ได้เสพบรรยากาศไปด้วยแต่ว่าผมชอบมากบรรยากาศที่แบบฝนตกฟ้าร้องอ่ะอาจจะมืดนิดนึงแต่ว่าชอบนะถ้าแบบว่ามันเข้ามาจริงๆในแบบในแบบ ข้างหน้าในอนาคตนะมันเข้ามาแบบว่ามีโหมดฝนตกอะไรแบบเนี้ยเข้ามาแบบถาวรแบบในพื้นที่แบบทุกๆแมปเลยไม่ว่าจะเป็นแมปไร่แมป ช่องเขานอทริดคลังแสงเหมืองเรือท่าเรืออะไรพวกนี้นะทุกคนอาจจะดีเนาะ แล้วแบบว่า มันน่าจะเป็นแบบว่าไนท์แบบเกลื่อนกลาดเลย <laughs> ทุกคนแต่ก็อย่างนั้นแหละนะทุกคนอ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นโหมดเนื้อเรื่องของเรานะแล้วก็ กลับมาทำคลิปอย่างเต็มระบบแล้วนะเพราะว่า แน่นอนว่ามือถือใหม่อะไรใหม่ๆนะต้องแรงกว่าเดิมนะทุกคนน่าจะแบบ ตึงจึงปังมากนะ <laughs> จึงปังมากนะนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอตัวไปตัดคลิปแล้วก็ลงคลิปกันเลยนะทุกคนอ๋อเอาแล้วทุกคนก็ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมผม เล่นดีไม่ดีมันอาจจะแบบติดขัดหรือแบบขัดใจท่านผู้ชมบางคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็คลิปหน้าจะทำให้มันดีกว่านี้นะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเรามา ในอีเวนต์หรือกิจกรรมที่มันเข้ามาใหม่แล้วกันนะครับผมอ่าเป็นนอทิตนะครับแล้วก็ นอทิตยอรัสนะครับเป็นการปล้นเหรอหรือว่าอะไรไม่รู้นะผมก็ยังไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปขอศึกษาก่อนนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้จบแล้วนะครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย